สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Xstorm นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Castle Crashers นะครับ แล้วก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษพิเศษนะครับ
คนเดิมคนเดิม
พิเศษพิเศษ อุตส่าห์เอาพิเศษให้เนี่ย
ต้องไงวะ
ก็ปะ
พี่เสร็จแล้วกูได้หรอวะ
โอ้นั่นแหละเล่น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 
กินข้าวโพดเยอะ
โอ้จะกินทำไม
ไปครับผมโอมสปาร์กี้ฮีโร่ครับจาก AI 47 ทีมครับ กินข้าวโพดอยู่ใช่ปะเข้าใจปะเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
อันนี้มันตรงนี้พี่หมายอะ ไปเริ่มเกมละ เดี๋ยว เริ่มเกมยังไงวะ
อะไรเขาไม่ปัญหาเยอะจังฮะ
ไปเริ่มเกม ไปเลยไปรุ่น
อะไร
มากันแล้วตายเถอะเอาติ้งแบบเยอะนะ
อ้าว
อีกคราวนี้ก็เปลี่ยนสีเว้ยเป็นสีแดงเว้ย
<laughs> แล้วแต
เฮ้ย่ ไอ้สัตว์ไม่ได้เว้ยแม่เล่นไงวะ
อะไรอะไร
เล่นไงวะ
ก็
เล่นไงวะ
เล่นทำก็กด W W ไง
เอ้ยมึงจัดการเอ้ยมึงจัดการอีกจัดการนี้
เมื่อวานเรา
โอ้ยไอ้นี่
ชนะนี่แล้วเราก็ขึ้นมานี่โอเค
ไป ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันเอ๋นะฮะเขาจะเห็นว่ามันมีคนที่มันมีสัตว์แล้วนะฮะมันก็มันที่โกงแล้วฮะ
<laughs> ผมไม่ได้กินโกผมเล่นก่อน
กดดี กดดีกดอะไรนะกดดีกด W เนาะ
กด D W กระโดดสเปกบาร์
ไป ตามควายควายสัตว์เหี้ย
<laughs>
สัตว์อะไรเฮ้ยไดโนเสาร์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 อะไรที่หายน่ะ
อะไรอะไร กระโดดขี่สิ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย มีทำไมล่ะอีก เดี๋ยวไอ้อีก
โอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเข้าไป
แม่ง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 
กระโดดเลยไว้เอ้ยกดกระโดดเข้าไปสิ
กูจะตายจะตาย แจ็ค เอามันขี่มันขี่มันขี่เอาที่ไหนมันจะขี่แล้วกัน
เฮ้ยธนูอะธนูเก็บเซธนูอะ
ไหนวะ
อ้าวไม่เก็บแม่ง
เอาอีกจะหาพ่อเก็บหาพ่อเก็บหาพ่ออีก อยากจะตดไอ้เหี้ยอยากจะตดตะกรวดตะกรวดสีเขียวโอ้ยพ่อขาดแล้วน่ะ
เฮ้ยเอาจะกินให้ผมบ้างสิ
อันนู้นนู้นไอ้เหี้ย
อ้าว
เจ้าหญิงตากระหลุน
เจ้าหญิงตาแอปแบล
หลุน
ช่วยนะผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งละตามสบายผมไม่ยุ่ง
โอ้ยเหี้ยละเหี้ย ไปเลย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 เอากูโดดออกทำไมอ่ะ
เอา เฮ้ยระวังนะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ตัว อ๋องัดได้
เอ้ยไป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 
ก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
เออไดโนเสาร์งัดได้
แต่กระตัวตะกรวดไอ้เหี้ยดูดิตะกรวดสีเขียวแล้วนะ
<laughs> ไม่มันคือตัวเฮีย
ร้อยแหลกเนี่ย เฮ้ยอีกกูโดดออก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 
เฮ้ยไม่เป็นไรโดดออกมาดีแล้วเออเดี๋ยวคุณ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกมึงต้องเอาให้กูอีก
เอ้ยอะไรไม่เอา
เหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรนะ
ผมขอ อย่าสิเฮ้ย
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ อ๋ออะไรปะอีกกูเอาไม่ให้กูหน่อย
เฮ้ยก็แกเป็นสายฟ้า
เดี๋ยวขอโทษนะครับคุณผู้ชม ผมเรอครับผมเรอได้ก่อน
อะไรสลักกี้อ๋อกด B ยิงธนูเนี่ย
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
กดตัว A ถ้าเป็นแบบแป้นพิมพ์อ่ะ
ตัววายตัวอะไรนะตัววายอ่ะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวผมไปช่วยชีวิตเดี๋ยวโอ้เกิดการแรงนิดนึงนะฮะ อะไรนะฮะ
แหลกครับไม่ใช่แหลกมัน waiting for player หรือเปล่า
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs>
กดไอยิงธนูนะ
อะไรนะฮะ
กด A ยิงธนูกด
กด A กด
A ยิงธนู
A ยิงกด A ยิง
Frogger Frogger เดี๋ยวหมอมัน the Frogger เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่ามาเข้าใกล้มาเซ่
พ่อมึง หนีแล้ว
เดี๋ยวไดโนเสาร์อ่ะ
ตะกดเคี้ยวของพ่อตะกดเคี้ยวพ่ออ่ะ อ่ะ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 
ไหนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ก็มาช่วยกันบ้างส
มาแล้ว
ิ
งับเลยงับงับให้งับให้งับให้อีกดูเงินมึงดิอีเหี้ย
ทำไมเงินคุณหน่อยอ่ะ
เอางี้เก็บได้เท่าไหร่ล่ะสัตว์ไอ้อีก
เอาครับตอนนี้เฮ้ยแล้วแกไปซื้ออะไรทำไมเหลือ8
ว่า ผู้ชมมันกูไม่ได้จริงว่ะ
บาทอ่ะ
กูไม่ได้เล่นไอ้อีก
เอาแล้วใครเล่น
ไม่รู้ใครไปเล่นอะไรที่แต่จริงกู
อ้าวมีการ
ตั้งมันเดี๋ยวมันก็หาไม่ได้เงินทองของนอกไกล
เฮ้ยแบ่งกันบ้างสิ
เออ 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 เอ็กแมวน้ำมึงไงตัดออกไปดิ
แมวน้ำบ้านแกสิเขาเรียกว่ามังกร เออไม่ใช่มังกร
ตอนต้องเป็น
ไอ้มาน้ำมาน้ำ
แมวน้ำไม่หัว
โอ้อะไรอ่ะ
มาน้ำบอกมาน้ำมาน้ำไงบอกคอนไอ้เหี้ย
โอเคไอ้เหี้ย
เลือดกูน้อยเหรออีเหี้ยให้กูเหอะให้กูเหอะ
โอเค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 
โอ้ยแม่
เดี๋ยว
โอ้ยตายตายว่ะ
แกมาช่วยไปคุณก็ใช้พลังบ้างส
บอกไม่ตายไม่ตายิ อีแล้วอีแล้ว ชิก
เดี๋ยวอะไรตายเลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว แรงอีกแล้ว
อี waiting for player ว่ะ
เฮ้ยตู้ไม่ได้ว่ะ
เห็นหรือเปล่า ชุบไม่ได้อีกไม่ทันแล้วนั่งกินข้าวโพดดีกว่า
ชิบหายแล้วโอ้ย มีเป็นฝูงเนี่ยนะ เราจะไม่ยอมตายเลยครับฮะ
คลิปมียาวเลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ยาวครับไม่ยาว ผมไม่ชอบเลย
เออ
โอเค อ้าว
เอ้ย
แม่งยังถึงอยู่เหรอ อ้าวอะไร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  อะไรอะไร แม่ง กิ่งไม้สู้ได้ด้วย
กินว่าอะไรเยอะ
โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน
เอ้ย
มันชุบไม่ได้แล้วเหรอ
กินคนอีก
ผมจะเข้าละโอเคลุย โอ้ย เจ้าหญิงตาแอบเบล
เสียงอะไรอ่ะโดนเปิดซิง มาเว้ย
มาแล้วมาแล้วครับโอ้ย เฮ้ยจักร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 
พ่อมึงดิ พ่อมึงดิตัด
เฮ้ยก็ตีมาเซ
ไอ้มันไอ้มันไอ้แล้วมันกดพลังกดปล่อยตัวแล้วนะปล่อยพลังตัว W
กดชีพด้วยกดชีพค้างด้วย
รู้กูรู้มันมาสอนกูแล้ว
โอเค
ป้าแมวนก
อะไรอะอะไรอะโอ้โห
นี่แรงแรงใช่ไหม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 
ขี้แม่งออกมาเป็นพวงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไปอยู่ทำไมตรงนั้นอะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
เอา ตายแล้วไป
ลงแบบเท่ๆนะกระโดดลงนะ เฮ้ยงอนกู
ก็ขออีกกูขอเลยควายตายมึงเลยโง่ตัด
เนี่ยมาเอากล่องอาวุธเนี่ยเร็วดิ
เฮีย เดี๋ยวก่อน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  ตักขวดก็ไม่เอามานะมึงอ่ะ
เร็ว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  ก็เร็วเร็ว มันอยู่คนเดียวเลยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ออกไปออกไป
ปั๊บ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 
เนี่ยดาบมาเอาสิเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกูจะเอาอีกเดี๋ยวก่อนยุ่งอยู่งานยุ่งเห็นมันหนักเต็มเลยเต็มเลย
รีบไปเอารีบไปเอาสิ โอ้โหนี่คือการคอมโบข้างบนฮะ
แล้ว บล็อกเกอร์แฮมเมอร์
โอเคโอเคโอเค
ใคร รู้นะแฮมเมอร์ไอ้ยีแฮมเมอร์ โอ้ยไอ้ยี อะไรนะ
ขี้ติดคอมโบ
เฮีย เฮียมากอะไรนะ
ขี้ติดคอมโบ
เออ อ่ะเอ้ย เอาหนี
เอาหิ เอามาพูดตามผมทำไม
มากดมั่วนะท่านผู้ชม นะใครได้กินก็กดมั่วนะครับ
กด control ป้องกันนะคุณกด control ป้องกัน
อ่ะไม่การเราไปดีเนี่ย
เหรอ อ่า
พ่อโอ้ยพ่อ
อ่าไอ้ฮันโนของกูเหรอ
อีกจะตายเยอะกูจะตายอีกมองตรงอีกมองตรงจะตายไปเนี่ย
ตายแน่ละดี
ฟาดหาพ่อฟาด ฟาดอยู่ได้อีกเรียบร้อยอีกอีกตายเรียบร้อยอีก
เดี๋ยว มันจะแรง
ดูมันเห็นเงินอันนี้มันจะเอาเงินหรือจะเอาหรือว่ามันจะเอาเงินเราจะเอาน้องนะฮะเอาน้องนะเอาน้องนะไม่เอาเงิน
<laughs> แล้วก็กลับมาเงินนะ
มาด้วย แล้วแต่เอาเงินนะ
ตัวสุดท้ายแล้วเลย
ซึ้งครับซึ้งบองตรงครับซึ้ง
เดี๋ยวรอก่อน อันตรายอันตรายไปคนเดียวอันตราย
ของ
<laughs>
ควาย
นี่ไง
นั่น
มิสเตอร์ฮัลโหล
ฟาดมันดิ
ไม่ฝาก
คนป่าเงาะป่าได้บ้านหนังดูเงาะป่าตาไข่
<laughs> คนป่า ไม่ใช่หมอยดำหมอยดำหมอยดำเนี่ยไปเก็บดิเนี่ย
กูขอจะตายกูตาย
แม่งมาเยอะว่ะ
แม็กเฮ้ยมาเฮ้ย
เผา
มาดิ ไป
เฮ้ยได้เงินคือทุกสิ่ง
น้องของนอกกายว่ะ ตัวแค่นี้แหละ
ไม่เอาไปซื้อยาได้ไง
กูไม่มีกูพอซื้อป่ะเนี่ยยังไม่รู้เนี่ยอีกไม่รู้
เฮ้ยอาวุธ เอ้
โอ้ย
นะครับเราเกิดการหลุดนิดนึงนะฮะ
มันไม่รู้เว้ย
ไปไม้เหมือนกันเลย
เฮ้ย
<laughs>
ดูคมดูคมดูคมมาก
อะไรนะอะไรอยู่บนอ่ะไม่ไปต่อ ฟัน เพื่ออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว
จริงมันได้ควรเลยมั้งนะ
อะไรวะมีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้เข้าไปได้ไงวะอ๋อ เฮ้ย
เอ้าเฮีย
เดี๋ยวเล่นมาก่อนไม่เคยเจออาวุธนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ไหนวะนะ ไอ้
โอ้เดี๋ยว เฮ้ย
โยนขี้แดงเลย
แม่ขี้แตกว่ะ
เฮ้ยเกมนี่มันเป็นบ้าอะไรวะ
สงสัยมีตัวที่น่ากลัวว่ะ
แล้วเอาขี้มาด้วยกูกินข้าวโพดอยู่เนี่ยเฮีย
โอ้ลอยแบบสง่างามมาก โอ้ขอดู
ของกูเองของกู กี่บาทนะโอ้ยน่ะ
ไปต่อ เฮ้ยแม่งซักผ้าอยู่ว่ะ จัดการแม่งเลย โอ้โหตีแรงป่ะเดี๋ยวอาวุธใหม่นี่ตีแรงแม่งเลยอ่ะรีบๆเอารีบๆเอาเนี่ยแอปเปิลแม่งมันโดนแรงแล้วว่ะ
ขอตังค์ ตัง เฮ้ยหนีจะตายอีกจะตายอีกมองตรงจะตายป่ะ
อย่าไปเสียงเลยสารอะไรเลย
แสบหูป่ะน่ะ
แสบสิเนี่ยแอปเปิลเอาไปเก็บสิ
ว้าวว้าว
เดี๋ยว ไปไหน ยิงต่อแม
ไปไห่นไปไหน
ไปไหนใครอนุญาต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 โอเค
ไปไหนกิน MK เหรออยากกิน MK เหรอ
โหได้บาทเดียวเฮ้ย
ขอ
แม่ง
ไป ไอ้เหี้ยเหลือแล้วนะ
เฮ้ยไก่
ไกล
โอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรน่ะเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยนะเฮ้ยงอปลางอปลางอปลา งอปลาก็เปียวก็เปียวงอปลาไอ้ไม่ใช่นะน่ากลัวว่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่งอป่านั่นมันหมอยทองคำ
น่าเกลียดน่ากลัว เอามาอีกมาเฮ้ย คนไม่ตั้งคำหยาบโอ้ย
เผาสิเฮ้ยเผาสิ เออมีหน้าที่กับเผาไป
ไหนเดี๋ยวอ่านจะได้เจอตัวกูละ
แม่งเล่นแต่คนมันกว่าคนเดียวอ่ะ
ไป กูเนี่ย
เฮ้ยใครเบี้ยวอัพใครเบี้ยวอัพอ่ะ
เฮ้ย กู
เออ
กดเอคอมบัว
เฮ้ยเฮ้ยบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว
เพื่อ ไม่อยากกดตัวเออะ ไม่อยากกดตัวเอ
เฮ้ยเฮ้ยบอสจะตายแล้วเว้ย
มุกนี้ เครื่องปั่นอาหารน่ะเครื่องปั่นอาหารน่ะอะไรนะ
อะไรอะไร
ลืมชื่อ เครื่องปั่นอาหารนะที่มันอยากให้ปัญหานี่นั่นน่ะ
อูลองเหรอ เอออูเทมเว้ย
ไม่รู้ เดี๋ยว นี่แต่นี่กินตำส้มดีกว่าครับ
เฮ้ยบอสจะตายแล้วมันช่วยกันฟันสิเฮ้ย
กูปั่นนี่มันเอ็กซ์เห็นแล้ว
ไม่เห็นเว้ยตอนนี้มันดำไปหมดแล้ว
ไม่ดำ
แม่งปล่อยมาอย่างเห็บหมาเออ
เรียบร้อยโอ้โหหาย
สิ้นชีวีโอ้ยเก็บ
นี่พวกกูน้อยนี่พ่อมึงดิ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
รัด ไปอะ
เฮ้ยกระต่าย กูไม่ไป
ไอ้เหี้ย กี่นาทีแล้วอ่ะนับยัง
อะไรวะ อะไรอะทำไมมาอยู่เนี้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
เนี่ยน่ะ
โอ้อะไรอะเฮ้ย
เฮ้ย ตาถนนไอ้หนี
ไปดิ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 
วางอีกเอาวางมา
เฮ้ยไปโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะคุณไปไหนคุณไปไหนอะ
ตายตายควายตาย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมต้องใช้สมาธิโอ้แม่ติดแล้วว่ะ เดี๋ยว
โด
แม่ขี้แตกขี้แตนเลย
ไอ้ตัวมึงแพ้
ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ นี่เห็นไหมผ่านได้อยู่ผ่านได้อยู่ เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมขอถอยมาก่อนป่ะอันตราย เดี๋ยวสมาธิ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  แม่งก็นานชิบหาย อย่าบอกนะคุณรู้นะ
อีกเขาลอยอยู่เนี่ย
โอ้ยติดอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะผ่านเนี่ย อ๋อติดแล้วอ่ะ ไม่เราจะไม่ยอมตายตรงนี้
ไป
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ กระโดด มันตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไม่ตามหรอก
เออว่าน้ำ เดี๋ยวได้เก็บก่อน
เพื่อ
เดี๋ยวได้เกาะหลังอ่ะเกาะหลังอ่ะโอ้ย
เว้ย
เดี๋ยวพยายามเกาะไว้ เกาะอะไรก็ได้เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ปะ
มันแย่งกูอีก โอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ฉลาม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 
ตัวนี้แล้วนะ
เออพยายามเกาะไว้พยายามเกาะไว้
ฉลาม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 
เกาะอะไรก็ได้
ตัวนี้แล้วนะนั่นคือตัวนี้แล้วนะบนหัวกูตัวนี้แล้วนะ
โอ้ย ฮิปโปโปเตมัส
กูห้องดิ
<laughs> ไฟเผาไฟเผาฉันต้องใช้ไฟเผา
ตามกูเยอะตามกูเยอะตามกูเยอะโอ้กูโดนแล้วกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเฮียตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮีย
เดี๋ยวกดที่เราก่อน
ศิลาน้อย เดี๋ยวต้องรอมาทางนี้ เนี่ยมันต้องเจอไฟบรายไกลกูนี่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 แน่
แล้วกลับมาไล่ไก่ ไอ้
มาแม่งมาเอ้ยแม่งมาอีกแล้วว่ะ
มาตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มาเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะ
เดี๋ยว สายฟ้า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 เดี๋ยว เผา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 ต้องเผาต้องเผาโอ้เยี่ยม
มาไม่วะ
โอ้ยกระต่าย เดี๋ยวฟัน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 
มา
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
สักสิบสักสิบสักสิบเสักสิบสักสิบเสักสิบ
เดี๋ยวเก็บเขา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 
สักสิบไอ้
แม่งไม่ทันว่ะไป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  เออฟันคนเดียวก็ได้นี่ เฮ้ยฉลามฉลามเฮ้ยฉลามฉลามหลบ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 โอ้แม่ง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 
ตัวไอ้ ตัวเอ็ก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 มันคืออะไรตัวเอ็ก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 มันคืออะไรตัวเอ็กอะ
ตัว X ตัว X ตัว X เหรอ W เฮ้ยไม่มาแล้วว่ะ
มันอยู่อ่ะโอเค
เดี๋ยวขึ้นต้นไม้
ไอ้เบิ้ลอะไรเนี่ยเบิ้ล เบิ้ลใส่กูไอ้เบิ้ลว่ะ โอ้กูไปไหนวะเนี่ยยุ่งวุ่นวายที่ไหนเนี่ยอีตกกูอีตกกูไอ้
เดี๋ยวขึ้น
ไอ้
แม่งไม่ให้ขึ้นว่ะเดี๋ยว เอา แม่งนี่ยังไงเนี่ย
ยังไงวะไอ้ ไปขอปังขอปังขอปัง
เดี๋ยวกูขอฉลามว่ะ โอ้ฉลามฉลาม
ตกเอ๊ะกูตก ปลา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  หลังโย
โอเคโอ้ยเฮีย
เจ๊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 
โอเคได้ละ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 
ไอ้เหี้ยนี่มึงวิ่ง ตามเนี่ยอีกูตกไป
โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละโอ้เนี่ยกิ่งไม้เอาสิ
กูตกตามนะ ตกไปแล้ว ไม้ ท่อนตุงกับไฟไหม อีพ่อมึงตาย
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
โอ้ยพระราชามาช่วย เอาละครับตอนนี้เกิดความมันขึ้นแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
จนกว่ามึงจะมาไอ้ควาย
ว้าย แมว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 
เอ้ยพระราชา
แมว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 
โอ้มึงก็บังคับให้กูสู้สถานการณ์เนาะ เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ
เดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมาละมาละมาละ
ตกน้ำดิเหี้ยกูตกน้ำมาเฮ้ยตรงนั้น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 โอเคตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้ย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  ก็ซิล่าน้อยก็ซิล่าน้อย
โอ้ยอี
เดี๋ยวเก็บสิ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  เฮ้ยดำน้ำระวัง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  มาแล้ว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 เผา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 
เผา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 
เข้าใกล้ตบแม่งเลยแม่ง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 โอเคอ๋อเดี๋ยวกูตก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 
โอ้ยตกตกน้ำตกน้ำนี่กูสุโลกูสิละ
โอ้ ย
เอ้ยหินกูสิละ
เฮ้ยเรามาแล้วก็ติดก็ติด
บันไลละกูบันไลละกูบันไล
เก็บติดกันเลย
ข้างบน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 
เอา มันไปไม่ได้
ได้ครับเอาไม่ได้ดีกว่าครับ
โอเคโอเคโอ๊ยโอเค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 
สนุกใช่ปะ
โอเค
กูไปไหนเนี่ยกูไปไหนเนี่ยเฮียกูไปไหนอ่ะ
ดำน้ำแล้วดำน้ำแล้วดำน้ำแล้ว
โอ้ก่อนละ
เดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเดี๋ยว ระวังระวังระวังโดนตบระวังโดนตบ
นะให้เป็นคน
โอเคโอเคโอเค
ปืนใหญ่มึงหน้าโง่มาก ปืนใหญ่ปืนใหญ่ที่เหี้ยมาก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถอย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 จากตรงนั้น
เอาซีเอาซีเอาซี
ราชาแม่งก็น่าโง่ว่ะ
บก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 
ตกแล้วกูตกแล้วกูตกอีกแล้ว โอ้ยทำไมมัน
อันนี้ละ
เดี๋ยวฟัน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 
อันนี้มันก็ดีไว้อันนี้
โอเครอดได้รอดได้ โอเคมาแล้วมาแล้วฟัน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 
นี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังโดนตบระวังโดนตบระวังโดนตบ
ตายตาย
อ๋อตบตบ
เออ
มันเฮ้ยเฮ้ยตบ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 อยู่เฮ้ยตบ
ตบ
คาสิลาดอยคาสิลาดอยคาสิลาดอย
ไม่ได้
ไม่ได้มันจะฟัง
ได้อีกสองตัวก็ได้อีกก็ได้อะสองตัวอ่ะ
เฮ้ยกี่ไม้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 เราขอ
ขอให้
โอเคผ่าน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 
เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อถ้าเกิดว่าเราล่อ
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่มามันมาโดนระเบิดได้มันจะยิงระเบิดด้วย
เฮ้ยมันจะตบแล้วเออนั่นแหละสมนาเฮ้ยมึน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 แม่งมึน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 
ไอ้ระเบิด มึนแล้วมึนแล้วมึน
เอามึนแม่งมึนแม่งมึนแม่งมึนเฮ้ยมันถอยแล้วมันถอยมันถอยระวังระวัง
เมานั่นน่ะ ไอ้หูถอย
เฮ้ยระวังระวัง แม่งแมวติดปลาป่ะแมวผสมพันธุ์กับหมาป่ะ
เดี๋ยว คันจมูก คันรูจมูก เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวัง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 มันชนระวังมันชน
อะไรวะมุกอะไรมามุกอะไรมา เฮ้ยเหี้ยชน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  เฮ้ย
เดี๋ยวมาแล้วตบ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  เฮ้ยเราถอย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  ถอยสิเฮ้ยเออถอยบอกแล้วว่าถอย
ร้อยโดนที่ของตรงหลักโดนไป
เดี๋ยวกันลิงนะ เผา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 เออแม่งนำแล้วป่ะ
เฮ้ย ลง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 
แม่งชนหัวเรือ
เอ้า เฮ้ยเรือหลีมากอ่ะ
เฮ้ยตบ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  ถอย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 
ตบมันตบมันตบมัน
เออเผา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 ตบถอยถอยถอยโอ้โหแม่งตบเลยว่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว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 
มันจะตกคนไม้ตกคนไม้คนไม้คนไม้
ไม่ทันว่ะ เฮ้ย
แต่อะไรวะ
แหม
โอ้โดนได้ไงอ่ะ
เนี่ยขึ้นมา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 เลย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 
โดนอีกแล้วอ่ะ โดนอีกแล้วอ่ะโดนอีกแล้วอ่ะ โดนต่อยแล้วน่ะ
เฮ้ยมันตามกูมันตามกูเนี่ยเฮ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้วฟัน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  เฮ้ยขึ้นมาฟันด้วยกันสิเฮ้ย โอ้ยกูโดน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 อยู่เนี่ย เฮ้ยแม่งจะตายแล้วแม่งจะตายแล้วแม่งจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบตบตบเฮ้ยเฮ้ยตบกระสลากระสลากระสลาก
นี่ก็จะนาเอ้ยก็จะนาน้อยนั่นไงคุณลำก้อยก็จะนา
อ้าวหัวชนอีกแล้วว่ะ
เอาเชื่อโมดีกว่า
อ่ะตายเหรอเฮ้ยตายแล้วเหรอเนี่ย
ตายแล้วกว่า เออเบี้ยเหี้ย
อ๋อกูโดนอีกแล้ว อ๋อโดนแล้วว่ะ โอเคกระสลาน้อยยังปลอดภัยอยู่ครับ แม่งแมวอะไรวะระบายน้ำได้เฮ้ยปลาเพิ่งเห็นปลา จับได้ไหมเดี๋ยวได้ไหมเนี่ย มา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 
ไป
ฟัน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 เฮ้ยถอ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 ยโอ้ไม่ทันว่ะ โอ้ไม่ทันอีกแล้วว่ะ แม่งจะตีก็ไม่บอก จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยเรียบร้อยเว้ย
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยแล้วก็ไม่มีที่กลับแล้วว่ะ ฟัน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 ตายเถอะเฮ้ยตายเถอะเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอเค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 จะตายแล้วจะตายแล้วโอเคโอเคโอเคจะตายแล้ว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  โอ้ยแม่ง
เหี้ยนะ
อะไรวะ ไม่ฉันไม่มีวันแพ้ เกมนี้ฉันเล่นมา10 รอบแล้วเนี่ย
เล่นก่อนที่โกเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายเออแม่งเอ้ย กระสานน้อยกระสานน้อย อะไรวะ เฮ้ยกระสาน กระสานน้อย
ตาเหลือ
โอเค เดทแล้ววะ แม่งยังไม่เดทอีกเหรอ เอ๊ะ ถ้าตายเป็นคนน่ากินเลย
เสียงตาย เย้นะอันนี้จบไปเรียบร้อยนะอันนี้
เอาละครับเราก็จัดการแมวผีไปได้นะครับ
เ
เรียกว่าอะไรดีแคชพีชได้ไหม แคชพีชไงแมวปลาเดี๋ยวอัปเกรดก่อนอัปเกรดก่อนอัปเกรดก่อน
แล้วก่อนนะ
ก็เอาก่อนซิ ไอกระต่ายนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวได้อะไรมากระต่ายสิ engine เหรอ
กระต่ายเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
ฮะ
ก็ speed เนี่ยก็เห็นใน agi อ่ะ agility เหรอ
เฮ้ย
โอ้แม่ง
อีตังอีดูมึงอัพอีเหี้ย ดู
เฮ้ยแป๊บนึง
มึงอัพอีเหี้ย
อยู่กับใครเนี่ย
มา มาไม่ยอม
โอ้ อ๋อขอโทษนะครับ ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวมีธุระนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขออัพก่อนอัพอะไรดีวะ
เนาะ มาเรื่องครับ
ยัง
สำหรับ part นี้
ไม่ให้ไป
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
ไม่ให้ไป
ไปแล้วนะฮะ สำหรับ part นี้ ว่ามาสำหรับ part นี้นะก็ต้องขอกล่าวคำว่า
ครับเจอกัน part หน้าครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน part หน้าครับผมบ๊ายบาย
I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But lately I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars.